สวัสดีค่ะ ผู้ชมช่องยายพิกุลคนบ้านๆเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายพิกุลก็มาปลูกมันกับคุณตาแล้วจ้ะ จะมาปลูกมันแล้ววันนี้ คุณตาก็เป็นคนหอบพันธุ์มันมาให้คุณยายตัดเนาะจ้ะ คุณยายก็สิมานั่งสับพันธุ์มัน คุณตาก็จะเป็นคนไปปลูก จะให้เพิ่นมายกร่องให้มื้อเช้านี้ก็ดีไปเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มันบ่แดด มันบ่แดด เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่รู้ว่าจะตกหรือบ่ตก คุณตาเป็นคนบริการขนท่อนมันมาให้แล้วจ้ะพี่น้อง ขนมัดมันมาให้ คุณย่าก็จะเป็นคนนั่งสับ ไปแล้วขนพันธุ์มันเฮา ปลูกทิ้งไว้นะจ้ะ บ่อยากให้พื้นที่ว่างเปล่า ย้านหญ้าเกิด เวลานั้นเฮาก็เฮ็ดยากเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดยาก ก็เสียดายพื้นที่เนาะค่ะพี่น้อง เสียดายพื้นที่ ก็เลยสิมาปลูกมัน เก่งพ่อคุณตา <laughs> คุณย่าก็จะเป็นคนมานั่งสับ คุณตาก็จะเป็นคนไปหยอดปลูกเนาะจ้ะเนาะ สู่ปฏิพี่น้อง ชีวิตประจำวันคนเฮาเนาะจ้ะ ทำมาหากิน ทำมาจ้า ทำมา อืม
เอาดูไหน
เอามีดโต้ก็ได้
หยาบ่คมเบิ่ง
ได้
คมหยาบ่
คมหยาอยู่ ได้ที่แล้วพี่น้อง ได้ที่แล้วเด้อ <laughs> คุณย่าสิสับพันธุ์มันแล้วเด้อบัดนี้ เอาท่อนเดียวหรือสอง ตา เอาอยู่บ่
บ่
บ่
อันใดคิดจะสองจะค่อยเอา เบิ่งสีมัน
พันธุ์มันก็เล็มพี่น้อง <laughs> เล็มมันอ่อนนะจ๊ะ เล็มมันอ่อนถอนออกแล้วก็เสียมาปลูก เสียดาย ซอยกันสับ ซอยกันปลูก สองตายายเนาะจ้ะเนาะ ตาก็เป็นนางใกล้ไกลๆ
บ่ต้องยาวเกินได้
อึดหลายพี่น้อง <laughs> พันธุ์มันบ่อยากซื้อเพิ่น อืม ซื้อก็แพงเนาะจ้ะเนาะ แพง มันก็บ่มีราคาปานใด มีส่ำใดก็ปลูกส่ำนั้นเนาะจ้ะเนาะ นี่ปลูก ได้ลำละท่อนสองท่อน ปลูกทิ้งไว้จ้า ได้ห้าได้สิบก็ดีกว่าปล่อยให้ที่เปล่าว่าง สั้นหรือยาวนี่ตา จะว่าบ่ให้เฮ็ดยาว ข้อยก็บ่เฮ็ดยาวเด้นี่
อืม
ยาวแล้วนั่น
บ่ พอดี
อืม เอาซั่นข้อยยับออกอีก
อย่าให้ยาวเกินนั้น
กะซั่นเฮาก็สับเอาหมดอันมันขาวนี่เปียง บ่แดดแต่เอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่แดดแต่เอาเนาะจ้ะเป็นฟ้าครึมๆคือฝนสิตกนี่ล่ะมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วเนาะเพิ่นว่าพายุสิเข้าวันที่สิบแปดเพิ่นว่าถ้าเบิ่งมันสิแม่นบ่ อยากให้ตกคือกันล่ะข้าวบ่มีน้ำขัง น้ำก็สูบหมดแล้ว สูบใส่คันฝนบ่ตกลงมาก็คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มันปลูกไว้คันบ่มีฝนก็สิบ่ก็สิบ่งามคือเก่า แต่ว่าปลูกใหม่ๆฝนมาห่ำก็บ่ได้ผล แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง <laughs> ว่าแต่ฝนตกลงมาห่ำข้าว เสียงปุ้งปุ้งปิ้งปิ้งนี่คือเสียงสับพันมันเด้อพี่น้อง เสียงมีดอีตาดังแห้งแห้งเลย มีดเพิ่นดังเพ่งเพ่ง <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ สับท่อนมัน สิพอง่ายบ่ล่ะตา
เดี๋ยวแต่มัน
<laughs> แล้วแต่มัน น่ะส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะเนาะ เฮ็ดไปมื้อละหน่อย บ่หลายดอกจ้ะพี่น้องอือบ่หลายแต่ว่าอั่นมันเร่งบ่ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าพันธุ์มันพันธุ์มันบ่พร้อม เล็มพันธุ์มันใส่นำแล้วก็อั่นปลูกไปนำ ผู้สับก็สับผู้ปลูกก็ปลูก แต่ว่าก็บ่ทันได้ปลูกดอกสับซอยกันอยู่ ผู้สับก็สับผู้ปลูกก็ปลูกเนาะจ้ะเนาะ ก็ดวงดีอยู่เด้มื้อนี้ปลูกมันมันบ่แดดเนาะจ้ะแต่ว่าหินพี่น้องเอ้ย หินหลาย หินเยอะหินเยอะ ปกติก็จะเอา เครื่องเครื่องยนต์ตัดเนาะจ้ะมื้อนี้มันหม้องปลูกบ่หลาย เครื่องพันธุ์มันบ่เสมอพันธุ์มันมันบ่งาม ก็เลยต้องใช้ มีดสับ ปกติคุณตาเพิ่นก็จะเอาเครื่องยนต์ตัดเอา ได้ไว มันพันพันหยิก <laughs> ใบใบละลายแต่กระปลูกคือเก่าเป็นหัวอยู่ มันบ่มีพันธุ์แนวอื่นแล้วเด้มันเลือกบ่ได้แล้ว เลือกบ่ได้แล้ว หยิกกระปลูกคือเก่าบ่หยิกกระปลูกคือเก่า อาจสิไคอยู่ที่ดินมันซุ่ม หญ้าคือสิ ตายแน่อยู่ดอกเนาะ คือสิบ่โผล่ปานใดดอก ดินมันอันนี้อยู่ดินมันผุ ม่วนบ่พี่น้องนั่งเบิ่ง มาเด้อจ้ามาเฮ็ดงานซอยกัน ม่วนบ่นั่งเบิ่งคุณยายสับพันธุ์มันนี่ม่วนบ่ เบิ่งต้นมันนี่พี่น้องเอ้ย ต้นมันเงินล้าน บ้าเสียงมีดนี่ คือดังดีแท้วะ เสียงมีดคือดังดีแท้ดังแท่งแท่งอยู่นี่ แบบง่ายๆเลยพี่น้องบ่ต้องแช่ บ่ต้องแช่ท่อนมันเลย ปลูกเลยปลูกเลย เป็นหยัง
หิน
หึ
หินออกไป
ออกแล้วออกแล้วจ้าออกแล้ว หินก็เอาออกให้แล้วถุงมือก็เอาออกแล้ว เก็บใส่เข่งให้คุณตาไปหยอดเนาะจ้ะ คุณตาไปหยอดคุณยายก็สิ สับพันมัน สับได้แล้วพี่น้อง เก็บใส่เต็มเข่งแล้วได้จ้ามานี่ คุณตาก็สิเอาไปหยอดด้วย ไป ตาจะไปหยอดได้ก็จะซับพันมันถาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จะลงไปปลูก หยอดทิ้งไว้ทิ้งไว้เลยจ้า ตาก็จะเป็นคนหยอดพันธุ์มันไว้เรื่อยๆเนาะจ้ะเพราะว่ามันบ่แดดหยอดไปหลายๆก็ได้เพราะว่าคันแดดหยอดไว้บ่ได้เพราะว่าพันธุ์มันสิเหี่ยวเนาะจ้ะ ท่อนมันมันบ่แข็งมันมันบ่แก่ปานใด อันนี้มันบรรยากาศมันครึ้มเนาะจ้ะก็เลยสิหยอดทิ้งไว้ ให้ตาเป็นคนหยอด ทิ้งไว้ หินก็หายหายพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนยุงก็หายหินก็หาย ไปแล้วพุ่น ตาหยอดไปตาก็หยอดกลับมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ได้ลองหนึ่งแล้วนี่ลองที่สองก็เข้ามาแล้ว กลับไปกลับมาเนาะจ้ะเอา ตาก็เป็นคนหยอดไปเด้อย่าสิเป็นคนตัดพันถาเนาะจ้ะเนาะย่าสิเป็นคนตัดพันถาหยอดไปเด้อตา